อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน แจ่วปลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องผักผักกับบักงาม มักใส่มีนำเด้อกับเลี้ยงไม้ มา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 กินข้าวนำ
จกเขา
ตานำยายนำป้านำลุงก็ว่าไปเนาะ โอโซเพิ่นก็เข้ามากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
ข้าวเหนียว
มาตรการก็นั่งเบิ่งทีวอกทีวีวันธรรมดาก็พักผ่อน
เหนียวเหนียวข้าวข้าวเย็น
เอ้า หลายโพดเว้ย
บ่แม่นสิให้กินเบิด
อืมแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้องเลย อืม อืมมันกินไหม
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวมากินข้าวเด้อมากินข้าวเด้อจ้า กินกับแจ่วป่าปลาอ่าแจ่วป่า มักดินไหม้มักหะ มักบะละนะขี้นก ผักเต็มจานมาเป็นจานจานเลย พ่วงเลยมาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆข้าวตอนแดง
อืม
ค่ำได้เนาะตอนค่ำสี่โมงเลย
สี่ห้าโมงแลงแล้ว
วันนี้ กินข้าวซองขาบอยู่เพื่อน แล้วเรียบร้อย เขาก็ข้าวขาว หอมหอม เขาใหม่ หอมดี มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินป่นปลากดอีกแล้วนะ แซ่บ
วางหนึ่งเข้ากินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องปีนมา ตั้งหลักใหม่
กินยัง
ปรากฏเนี่ย
หมอ เอาเห็ดบ่เป็น
<laughs> ตัวใหญ่ลายก็บ่คักปานใด ตัวส่ำแขนพอดี
คัก กินต้องซื้อในสวน
บ่ฮัก
ต้องเที่ยวออกไปบ้านข้างนอกบ้านมันนอก มันเกิดข้างนอก กินตัวอ่อนนะ บางหักกระแสมันเอาไว้ ตู้เย็นเอาไว้ดิบพี่น้อง
อืม
มันคือเก่าอยู่
ยังแซ่บคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ตู้เย็นเนี่ย เอาไว้ดิบเด้อ
คือเก่า
อืม
แซ่บคือเก่า
ขมอำลำ
ขม อืม
มื้อนี้แดดแจ่มดีพ่อแม่พี่น้อง
กินผักกาดตด ตดแถะตดว่า
กลับไปหดน้ำ
หวานแต่ยำพล
อืม
อืม อืม อืมมันกะเอาข้อละวัน
อืม
กลางป่า
กินเบิ่งนำนะ
มีกะเลย
ใจบุ ยันบุดีครับ อันไหนนะก็ใจคักอยู่ดอก ลงแล้วบ่หรือเป็นก้างพักบ่
มันก็ มามากลางพัก
นี่ปูเนี่ยจำนั้นบีบบีบบีบเบิ่งก่อน อืม
กินปลากันกะพี่น้องอ่ะ ย่างแล้วกะ
ตัวเผาเนาะคักเนาะ
นี่ขนม อันนี้ไม่ใช่ ปกติใหม่เนี่ยเขาเผาเขาเขาลวก
มันแหลกโพดเนาะ ตัวเผาคือเอาหน่วยตึงดีเนาะ
มันบ่หอมไผ่
อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินแรงนำกัน เจ็ดหน้าว่าสิซื้อลายเส้นได้เดี๋ยวไปตึกปลา
ตักมันเปาะในสวนเจ้าของ งามงาม พักกับพักมันก็เนี่ย
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้กลางเขา
มันมาเข้าข้อกู
ระวังเนี่ย กินแล้วจะเผาคุยใส่ปากหลายบีบเบิ่งก่อน ย่ำเบิ่งก่อน
ตายังบ่ดี
อากาศโอ้งาม
แต่มันอ่อนไร บ้านไปเสร็จเรื่อยๆอยู่เลย จะยังมาบ้านไป กินอันนี้แหละ ขันสมก็ยังกินบ่เบิด
มันก็เตรียมพ่อแม่พี่น้อง
ดูดบ
อืม เหมือนเดิมคือเก่า บ่ขยันแท้ก็บ่กุ้มกินนะอยู่เมืองนอก เฉพาะขาน้อยดอก <laughs>
ผู้อื่นก็ไม่นะ คนมีเงิน เขาก็บอกให้แต่ทางเดียว
อืมแซ่บปลา
เขาเย็นอุ่นเขาเย็นมาเช้า บ่มีข้าวหอมจ้ะ ข้าวหอมบ่มี บ่มีข้าวมา
บางครั้งยังแซ่บคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บนะบ่มันยังขมยัง นัวคือเก่าเลย
น่าแก่
ปัจจุบันมันเก็บไว้ อืมมันก็เก่า เพราะมันบ่แซ่บเลยนี่คือเก่าโดดมา เนาะ
แต่ว่าเอาไว้ดิบ เข็นเท้าลวกแล้วเอาไปเมี่ยน
เชื่อ
บัดออกมากินยากยากพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้บ่ยาก
อันนี้บ่ยากเอาแต่ว่าเอาไว้ดิบ เวลาเขาออกมากินตรงหนึ่งอีกจักหน่อย
คมยังคือเก่า
อืม
แซ่บ กินยามใดก็แซ่บนะป่นปลา คุยเอาไม่กลางมันนะ
เบิ่งน้ำบีบเบิ่งน้ำ
เป็นไหม มันนี่มีแต่แนวขมๆ เป็นเรื่องขม
ไม้กินกับแจ่วกบแซ่บ แจ่วกบแจ่วเขียดเนาะ
ๆบ่ได้เจียวเขียด เจ็บตะกบ เขียดมันจะเปล่งจริง แกงต้มชั่ว เขียด แกงใช้ผักอืมที่สมลังคม
ออกมานี่คือยาก
ร้านสวนจะเขาก็มี
บ่มีเสื้อสดเนาะ
ผักไผ่ผักไก่ก็ยังมี แกงคือผักไผ่เลย แซ่บพี่น้องเอ้ย หิวกินข้าวแล้ว
ในบ้านขน้อยมีฮอตเข็ดเหลืองนะ มันทำบ่หลายตัว เห็นดำตัวสองตัวนึง
มีอยู่ เป็นได้ตัวอยู่ ยามบักชะดี ยามบางดีเอ็นชะดีแก่เห็น มันใหญ่นะ อืม
กินยามใดก็แซ่บคือเก่า อืม อืมผักสะระแหน่ งามงาม อืม
อิ่มแล้วบ่เนี่ย
อืม
อิ่มคือกัน มันคำบางอย่างไม่ใหญ่อยากเขาออก
กินแต่เช้าเหรอ
แต่เช้าเราเช้าไม่ได้กิน กินขอพัดเสร็จซื่อๆกินนะ คมผล พอแล้วกินได้ ไม่งั้นกินได้ กินพออยู่ท้อง
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องสองเท่า
อืม
อยู่นำกัน
เฮ็ดแต่กิน
คันบ่มีผัวบ่มีเมียก็บ่จักแนวสิอยู่แหละพ่อแม่พี่น้อง
ป้าจะว่า เบิ่งคลิปจูก็ไม่ได้กินนะว่ะ
อืม ปะเงินบ่
อืม อยู่คลิปเบิ่งคลิปจูก็ไม่ได้กินนะว่ะจะกินอยู่ตลอดอ่ะ
มาเด้อกินข้าวนำปลาเงิน ปลาเงินลุงเลิศ มากินข้าวนำลูกนำหลานแจ่วปลามื้อนี้
ไม่จะกินไหมคะ
อืม
เบิ่งในป่าเลย ว่าเห็ดกินยังไงคะ ข้าวแรงมั้ง
อืม
เป็นยังจะไม่ได้ข้าวแรงมันจะไปการนะ มันไม่เขาเจ้า
อืม อืม
หยาดเวลาเฮ็ดคลิปกันนะ ว่ามันจะมีหลวงเวลาเวลา
อืม
ก็จะมีแต่ตอนแรกกันนะ ยามมาเช้าเนาะไปไปการเนี่ยบ่ได้กินบ่ได้ถ่ายถ่ายบ่ทันดอกนะ บ่ได้กิน เจ้าผักกันยังคือเก่ากินได้ กินบักได้ก็ยังมาบกอยู่ผัก
อืม
เก็บมาเติมไป โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมุกขอบใจพี่น้องติดติดตาม โชคให้มานพี่น้องเด้
ให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
อ
รุ่นอูโซเพิ่นคือกันเด้อให้สุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน
ลูกๆ
อยู่นำกันไปนานๆ เอฟ ซี ทุกทั่วหน้า เอาโอเคพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปนี้ก็ ไปตัดหญ้าบัดกินข้าวอิ่มต้องเอ็กซ์ไซส์
เด็กไปสุดๆอยู่ดีมีแห้งเนาะโชคมานดำด้วย สบายดี